Hello everybody, welcome to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธค่ะ มาเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษง่ายๆ ด้วยกันนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ฟังคะไวยากรณ์สำหรับการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC เราว่ากันด้วยเรื่อง tense ค่ะ ครูแบมแนะนำ tense แรกไป นั่นก็คือ present simple tense นั่นเอง เป็น tense แรกจากทั้งหมด 12 tense ที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ เพราะว่า tense สำคัญมากเลยในการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งบอกเวลาในการเกิด บอกลักษณะการเกิดของเหตุการณ์ ถ้าเกิดว่าเราใช้ tense ถูกต้อง ภาษาของเราก็จะสละสลวยค่ะ ดังนั้นหัวข้อไวยากรณ์นี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่ข้อสอบ TOEIC ให้ความสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็มีหลายข้อเลยที่ออกบ่อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้เรื่อง tense เป็นอย่างดี ข้อสอบ TOEIC ข้อนั้นก็จะไม่ใช่ปัญหาของเราเลยนะคะ tense มี 3 ช่วงเวลาก็คือ present past แล้วก็ future นะคะ ปัจจุบัน อดีต แล้วก็อนาคตนะคะ ส่วนลักษณะการเกิดนะคะ คราวก่อนเราพูดถึงลักษณะการเกิดแบบ simple วันนี้ครูแบมจะพูดถึงลักษณะการเกิดแบบ continuous ค่ะสำหรับตอนก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจที่จะฟังย้อนหลังนะคะ ก็สามารถเปิดไปรับฟังได้ที่เว็บไซต์ moeradiothai.net นะคะ อย่างที่บอกวันนี้นะคะ present ลักษณะเป็น continuous ค่ะ present continuous tense นะคะ present continuous tense continuous สะกดอย่างไร continuous สะกดว่า C O N T I N U O U S C O N T I N U O U S continuous นะคะ continuous คือความต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยกับคำศัพท์คำว่า continue continue คือไปต่อ continuous ก็คืออย่างต่อเนื่องนะคะ present continuous คือ present ที่เกิดอย่างต่อเนื่อง เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ฟัง จริงๆแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดใน present หรือว่าเกิดในปัจจุบัน แต่ลักษณะการเกิดของมันเนี่ยเกิดแบบ continuous continuous ก็คือมีความต่อเนื่องและมีความชั่วคราวของเหตุการณ์ณเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือเวลาปัจจุบันเนาะ มันอาจจะมี past continuous หรือมันอาจจะมี future continuous ซึ่งมันก็แค่ย้ายช่วงเวลาเท่านั้นเอง แต่ลักษณะการเกิดแบบ continuous คือเหมือนกัน มีความชั่วคราว มีความต่อเนื่องของเหตุการณ์ ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง และ present continuous ก็คือพูดถึงความชั่วคราวของเหตุการณ์ ความต่อเนื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลาปัจจุบันค่ะ ส่วนมากแล้ว present continuous เนี่ยก็จะมีคำบอกเวลานะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเออเกิดขึ้นตอนนี้แหละ เกิดขึ้นในปัจจุบัน เกิดขึ้นตอนนี้นะ เช่นคำว่า now N O W now now คือเดี๋ยวนี้ ตอนนี้วินาทีนี้นะคะ today T O D A Y today today ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ แต่ระวังนะคะ today เนี่ยมีความหมายทั้งปัจจุบันและมีความหมายทั้งอนาคตด้วย เพราะอาจจะเป็นตอนเย็นที่ยังมาไม่ถึงก็ได้นะคะ แต่ว่าในกรณีนี้ today ก็สามารถใช้กับ present continuous tense ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอาจจะบอกว่า at this moment at this moment moment ก็คือช่วงเวลานะคะ at this moment ก็คือช่วงเวลานี้ตอนนี้เลยนะคะ at this moment now today at this moment หรืออาจจะบอกว่า at the moment at the moment ก็ได้นะคะ ก็คือหมายถึงเกิดขึ้นตอนนี้ ขณะที่พูดนี้เลยนะคะ เรามาดูหลักการใช้ tense present continuous กันนะคะ present continuous ใช้ยังไง อย่างแรกเลยก็คืออย่างที่คุณผู้ฟังอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะที่พูดนะคะ เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะที่พูด ยกตัวอย่างประโยคเช่น I am working on my thesis now, so call me back later. I'm working on my thesis now, so call me back later. ฉันกำลังปั่น thesis อยู่กำลังทำ thesis อยู่เลยตอนนี้ ค่อยโทรกลับมาทีหลังนะนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะที่พูด อาจจะกำลังทำ thesis อยู่นะคะ นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์พิมพ์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะคะ โทรศัพท์ดัง คุยไม่ได้ I'm working on my thesis now, so call me back later. โทรมาทีหลังนะกำลังไหลลื่นเลย หยุดไม่ได้ตอนนี้กำลังทำ thesis อยู่นะคะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Can you pick up the phone for me? I'm taking a shower. Can you pick up the phone for me? I'm taking a shower. ช่วยรับโทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหม ฉันกำลังอาบน้ำอยู่ ประโยคนี้อาจจะตะโกนออกมาจากห้องน้ำเลยนะคะ โทรศัพท์ดังรับให้หน่อยกำลังอาบน้ำนะคะ Can you pick up the phone for me? I'm taking a shower. I am taking a shower นะคะกำลังอาบน้ำอยู่ รับโทรศัพท์ไม่ได้ช่วยหน่อย ตัวอย่างประโยคอีกประโยคนึงนะคะ Hurry up มีคนตะโกนมาบอกเร็วๆหน่อย เร็วเข้า hurry up เราก็ตอบไปนะคะบอกว่า I am running as fast as I can. I am running as fast as I can. ฉันก็กำลังวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้อยู่นี่ไง ก็รีบอยู่นะคะกำลังรีบอยู่นี่ไงกำลังรีบวิ่งให้เร็วที่สุดอยู่นี่ไงนะคะ นี่คือใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ณขณะที่พูด แบบที่ 2 ค่ะ เราจะใช้ present continuous เมื่อเราต้องการใช้มันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราวในช่วงเวลาปัจจุบัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดขึ้นณขณะที่พูดก็ได้ อาจจะไม่ได้เกิดณขณะที่พูดก็ได้ แต่เกิดอยู่ในช่วงนี้นะคะ ขณะที่พูดเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำแต่ว่าเมื่อกี้นี้เมื่อวานนี้ วันต่อไปจะกำลังทำสิ่งนี้อยู่ ลักษณะชั่วคราวนี้เป็นชั่วคราวที่นานหน่อย อาจจะกินเวลาหลายวันหรือหลายเดือน แต่มันคือช่วงนี้ค่ะกำลังเกิดขึ้นอยู่ณช่วงนี้ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I am studying mechanical engineering at Chulalongkorn University. I am studying mechanical engineering at Chulalongkorn University. ผมกำลังเรียนวิศวกรรมเครื่องกลอยู่ที่จุฬาครับ ถามว่าตอนนี้ที่พูดอยู่เนี่ยเรียนอยู่ไหม อาจจะปิดเทอมก็ได้คุณผู้ฟังค่ะ อาจจะกำลังจะเข้านอนก็ได้ที่พูดประโยคนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นนะขณะที่พูดแต่ช่วงนี้แน่นอนว่าอย่างน้อยๆ 4 ปี ก็คือกำลังเรียนอยู่ที่จุฬา มีความชั่วคราวและความชั่วคราวนั้นคือ 4 ปีค่ะนะคะ หรืออีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ อาจจะเห็นภาพชัดเจนขึ้น I tend to stay up late these days because I'm rereading Harry Potter book series. I tend to stay up late these days because I am rereading Harry Potter book series. ช่วงนี้ฉันมักจะนอนดึกอะนะ ก็เพราะว่าฉันเนี่ยกำลังเอา Harry Potter เอาหนังสือ Harry Potter มาอ่านใหม่อีกรอบ ถามว่าตอนพูดเนี่ยกำลังอ่านอยู่หรือเปล่า อาจจะเปล่าก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเอ้ยนอนดึก คืออ่านตอนกลางคืนนะคะ อาจจะให้คุณผู้ฟัง relate กับประโยคนี้มากขึ้น อาจจะเปลี่ยนประโยคเป็น because I am watching Netflix <laughs> ช่วงนี้กำลังดู Netflix อยู่นะ ก็เลย stay up late เรื่องนี้เรื่องนั้นอยู่นะคะ คุณผู้ฟังดู Netflix ไหมคะครูแบบนี้ติดมากเลยช่วงนี้นะคะ ไม่หลับไม่นอนดูซีรีส์นะคะ ซีรีส์เกาหลีนี่มันสนุกจริงคุณผู้ฟังคะแต่ว่าทางที่ดีเราควรจะดูซีรีส์ฝรั่ง ดูภาษาอังกฤษเนาะ จะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะคะนี่ก็สำคัญมากๆอย่างหนึ่ง เจอภาษาเยอะๆนะคะ จะได้คุ้นเคยเคยชิน อีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังเราสามารถใช้ present continuous กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องชั่วคราวณขณะที่พูดนะคะ แต่สามารถใช้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างประโยคเช่น He is going to the market this evening. He is going to the market this evening. เขากำลังจะไปตลาดในตอนเย็นวันนี้ นี่คือมั่นใจค่ะว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าแม่สั่งแล้วเป็นต้นนะคะ อาจจะบอกว่าเนี่ยต้องไปแน่ๆนะคะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยเขากำลังจะไปตลาดในตอนเย็นวันนี้ คือเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ และจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Grandfather is arriving home now. Go get ready. Grandfather is arriving home now. Go get ready. คุณปู่กำลังจะมาถึงบ้านแล้วนะ ไปเตรียมตัวซะให้เรียบร้อย ประโยคลักษณะนี้ก็เช่นเดียวกัน คือ แน่นอนแหละว่าคุณปู่กำลังเดินทางอยู่ แล้วก็อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าคุณปู่จะต้องมาถึงแน่นอน นี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้ เราก็สามารถใช้ present continuous tense ได้นะคะคุณผู้ฟัง นอกจากนี้คุณผู้ฟังค่ะ present continuous tense ไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะเติม ing ให้กับกริยาทุกตัวบนโลกนี้ เพื่อเปลี่ยนมันให้เป็น present continuous tense ได้ ไม่ได้นะคะ มันมีข้อยกเว้นค่ะ มันจะมีกริยาจำนวนหนึ่งนะคะ ที่เราไม่สามารถนำมันมาเติม ing แล้วนำมาใช้กับ present continuous tense ได้ มีจำนวนหนึ่ง เพราะว่าการกระทำนั้นๆ เป็นการกระทำที่ไม่สามารถเกิดขึ้นชั่วคราวได้ค่ะ ไม่สามารถเกิดขึ้นอย่างชั่วคราวได้ ถ้าทำแล้วคือทำเลย เกิดขึ้นแล้วคือเกิดขึ้นเลย ไม่สามารถกำลังเกิดขึ้นณเวลาใดเวลาหนึ่งได้ ถ้าเกิดว่าครูแบมยกตัวอย่างประโยคนะคะ คุณผู้ฟังจะเห็นภาพชัดเจนขึ้น อย่างแรกเลยกริยานั้นๆ เป็นกริยาที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้นะคะเกี่ยวข้องกับการรับรู้ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 อย่างเช่น see มองเห็น hear ได้ยิน smell ได้กลิ่น feel รู้สึก taste notice taste คือรับรู้รสชาติ notice คือสังเกต observe คือสังเกตเหมือนกันนะ recognize คือจำได้ จดจำได้ ยกตัวอย่างประโยคค่ะคุณผู้ฟัง I feel very cold. Please turn off the air conditioner. I feel very cold. Please turn off the air conditioner. ฉันรู้สึกหนาวมากเลย ช่วยปิดแอร์ได้ไหม รู้สึกหนาวก็คือรู้สึกหนาว ไม่มีการกำลังรู้สึกหนาว รู้สึกคือรู้สึก ไม่มีกำลังรู้สึก เพราะฉะนั้นกริยาลักษณะนี้ย้อนกลับไปเลยค่ะ ใช้ present simple tense นะคะในการพูดถึงกริยาเกี่ยวกับการรับรู้ I smell something. Are you cooking? I smell something. Are you cooking? ฉันได้กลิ่นอะไรบางอย่าง smell ไม่มีกำลังได้กลิ่นนะคะ ได้กลิ่นคือได้กลิ่น This soup tastes good. This soup tastes good. ซุปนี่รสชาติดีจังเลย กินเข้าไปแล้วค่ะคุณผู้ฟัง ได้รสชาติแล้ว ลิ้มรสชาติคือลิ้มรสชาติไม่มีกำลังลิ้มรสนะ I noticed something different. I noticed something different. ฉันสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มันแปลกไป Notice นะคะ สังเกตเห็นแล้ว Can you recognize me? Can you recognize me? เดินไป เธอ เธอจำฉันได้ไหม คุณจำฉันได้หรือเปล่า Can you recognize me? Recognize คือจำได้นะคะ นี่ก็เป็นกริยาที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ ที่เราจะไม่เติม ing จะไม่นำมาใช้กับ present continuous tense ค่ะ กริยาอีกจำพวกหนึ่งนะคะก็คือกริยาที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกค่ะ เกี่ยวข้องกับความรู้สึก เช่น love ค่ะ love รัก like ชอบ dislike ไม่ชอบ hate เกลียด admire ชื่นชม care ห่วงใยเป็นห่วงเป็นใย respect เคารพ prefer คือการชื่นชอบสิ่งนี้มากกว่าสิ่งอื่น desire ปรารถนา forgive ยกโทษให้ refuse ปฏิเสธ want ต้องการ wish คาดหวัง และก็ hope นะคะคาดหวังเหมือนกัน ตั้งความหวังเอาไว้ wish แล้วก็ hope ความหมายคล้ายๆกัน กริยาเหล่านี้เกี่ยวข้องกับความรู้สึกนะคะ เราจะไม่บอกว่ากำลังรู้สึก รู้สึกคือรู้สึกไปแล้วนะคะ เรามีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับเรานะคะ เราจะไม่ใช้มันในลักษณะที่เป็น verb ing หรือ continuous tense ยกตัวอย่างประโยคเช่น I really hate the ending of that movie. I really hate the ending of that movie. ฉันละเกลียดตอนจบของหนังเรื่องนี้จริงๆเลย ไม่ว่าตอนไหนก็เกลียดค่ะ ไม่ว่าจะดูตอนนี้อดีต อนาคตเกลียด เกลียดคือเกลียด รู้สึกเกลียดก็คือเกลียดนะคะ M desires to go to America for study. M desires to go to America for study. M นะคะมีความต้องการนะ มีความปรารถนาที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศอเมริกา I respect your decision. I respect your decision. ฉันเคารพการตัดสินใจของเธอนะคะ respect เคารพการตัดสินใจ I wish you a very happy birthday. I wish you a very happy birthday. ฉันขอให้เธอมีความสุขมากๆในวันเกิดนะ อันนี้ก็เป็นการอวยพรนะคะ People prefer free gift than discount. People prefer free gift than discount. คนเนี่ยชอบของฟรีมากกว่าส่วนลดนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องกริยาที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกนะคะ เราจะไม่เอามาเป็น present continuous tense ค่ะ กริยาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟังค่ะก็คือกริยาที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ belong have own possess นะคะ นี่เหล่านี้หมายถึงการแสดงความเป็นเจ้าของทั้งหมดเลยนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น That book belongs to me. That book belongs to me. หนังสือเล่มนั้นเป็นของฉัน I own this building. I own this building. ฉันเป็นเจ้าของตึกตึกนี้นะคะ ถ้าเป็นกริยา3หมวดนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับการรับรู้ เกี่ยวข้องกับความรู้สึก แล้วก็เป็นกริยาที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เราจะไม่นำมาใช้กับ present continuous tense แต่เราจะใช้ในลักษณะที่เป็น present simple tense นะคะ ย้อนกลับไปฟังได้ของตอนก่อนนะคะ ว่าลักษณะประโยคเป็นอย่างไร คุณผู้ฟังบอก เอ๊ะ แต่ทำไม McDonald มีสโลแกนว่า I'm loving it I'm loving it นะคะมี loving หรือว่ามีเพลงบอกว่า loving you เหล่านี้นะคะ อันนั้นเนี่ยคนละกรณีอย่าง McDonald's เนี่ยนะคะเขาภาษาโฆษณาเนาะมันไม่ใช่ภาษาที่เป็นภาษาที่ถูกต้องตามไวยากรณ์ไม่ใช่ภาษา academic วิชาการนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้การเป็นที่จดจำเขาก็สามารถใช้ภาษาที่ไม่ต้องถูกต้องตามไวยากรณ์ตลอดเวลาก็ได้นะคะ หรือว่าเพลง loving you อ่ะอันนั้นไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นกริยาเนาะ loving you เนี่ยทำหน้าที่เป็น gerund ทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของ gerund ในโอกาสต่อๆไปเนาะ มีกลุ่มหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังค่ะ คือกริยาที่เกี่ยวข้องกับความรู้ ความคิด ความหวัง หรือว่าการสงสัยนะคะ เหล่านี้ เช่นเดียวกันไม่ควรที่จะนำมาใช้กับ present continuous tense นะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีอะไรบ้าง มีคำว่า believe ค่ะ เชื่อ มีคำว่า forget ลืม remember จดจำได้ seem ดูเหมือนว่า know รู้ realize ตระหนักรู้ look มอง แล้วก็ understand look คือดูเหมือนว่านะคะ แล้วก็ understand เข้าใจ แล้วก็ think นะคะ พูดถึงความคิดด้วย คิดว่า ยกตัวอย่างประโยคเช่น I remember you. You are a YouTuber, right? I remember you. You are a YouTuber, right? ฉันเนี่ยจำคุณได้นะ คุณเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมนะคะ เราจะใช้คำว่า I remember you เราจะไม่บอกว่า I remembering นะคะ ไม่มีนะคะคุณผู้ฟัง ไม่ถูกต้อง Please don't look at me. Please don't look at me. ได้โปรดอย่ามองมาที่ฉันนะคะ ถึงแม้ว่ากำลังมองอยู่ตอนนี้เราก็ไม่ใช้ continuous เนอะเพราะว่านี่เป็นกริยาที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้นะคะ It seems like you don't care. It seems like you don't care. มันดูเหมือนว่าเธอไม่แคร์เลยนะ เธอไม่แคร์ฉันเลยใช่ไหมนะคะ ดูเหมือนว่า seems like นะคะ I'm so sorry, but what's your name again? I forget. I'm so sorry, but what's your name again? I forget. ขอโทษจริงๆนะ แต่ว่าชื่ออะไรหรอ ลืม ฉันลืมนะคะ กริยาเหล่านี้ความรู้ ความคิด ความหวัง สงสัย เคลือบแคลงใจ เหล่านี้ก็เหมือนกันนะคะ ไม่ใช้กับ present continuous tense นะคะ แต่จะไปเข้าข่าย present simple tense แทนนะคะพูดถึงความรู้สึกนึกคิดเนาะ นอกจากนี้คุณผู้ฟังค่ะ โครงสร้างประโยคจากตัวอย่างประโยค present continuous tense ที่ครูแบมยกมาข้างต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประธาน verb to be ที่เป็นปัจจุบันนะคะ verb to be ช่องที่ 1 ก็คือ is, am, are นะคะ แล้วก็กริยาที่มาเป็นส่วนเติมเต็มกริยานี้ก็จะเป็น verb ing นะคะ เราจำเป็นต้องรู้เนาะว่า verb to be ช่องที่1นี่มีอะไรบ้าง ใช้กับประธานลักษณะไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับการใช้งานของ present simple tense เหมือนกันนะคะ verb to be ที่ใช้คู่กับประธานนี้นะคะ ประธานที่เป็นเอกพจน์เนาะ ประธานที่เป็นเอกพจน์ เราก็จะใช้ is นะคะ ประธานที่เป็นเอกพจน์จะใช้ is ประธานที่เป็น I ค่ะ เราจะใช้ am นะคะ ประธานที่เป็น I จะใช้ am แล้วก็ประธานที่เป็นพหูพจน์ เราจะใช้ are นะคะ ไม่ว่าประธานนั้นๆจะเป็นคำนาม หรือประธานนั้นๆจะเป็นคำสรรพนามก็ตามนะคะ เลือกใช้ให้ถูกว่าใช้ is am หรือว่า are is am are เนี่ยเป็น verb ช่องที่ 1 ของ verb to be นะคะ verb ช่องที่ 1 ของ verb to be ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราเรียนเรื่อง past continuous tense ก็ต้องมี verb to be เหมือนกัน แต่ verb to be ของ past continuous tense จะไม่ใช่ verb ช่องที่ 1 แต่เป็น verb ช่องที่ 2 เดี๋ยวเราจะพูดถึงในโอกาสต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าประธานเนี่ยมีหลายตัวเชื่อมกันนะคะนี่เราพูดถึงนิดนึง แล้วก็เชื่อมด้วยคำคู่คุณผู้ฟังค่ะ neither nor either or หรือว่า or นะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ทั้งคู่เนี่ยเราก็ใช้กริยาที่เป็นเอกพจน์นั่นก็คือ is นะคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ทั้งคู่ เราก็ใช้กริยาพหูพจน์ที่เป็น are แต่ถ้าประธานเชื่อมทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ คุณผู้ฟังต้องดูประธานตัวหลัง หรือว่าประธานตัวที่ใกล้กับ verb มากที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Neither I or my boyfriend is going to the party. Neither I or my boyfriend is going to the party. นี่ในกรณีที่เป็นประธานเอกพจน์ทั้งคู่นะคะ Neither or I or my boyfriend นะคะ ใช้กริยา is นะคะ หรือถ้าเกิดว่า neither we or our boyfriends neither we or our boyfriends ไม่ว่าจะเป็นพวกเราหรือแฟนๆของเราอ่ะเราจะใช้ are แล้วค่ะ Neither we or our boyfriends are going to the party. ไม่ว่าเราหรือไม่ว่าแฟนๆของเราก็จะไม่ไปปาร์ตี้ทั้งนั้นนะคะ neither or อันนี้คือพหูพจน์ทั้งคู่ ประธานเป็นพหูพจน์ทั้งคู่ก็ใช้กริยาที่เป็นพหูพจน์ แต่ถ้ากริยาเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันเนาะอันนึงเป็นเอกพจน์ อันนึงเป็นพหูพจน์ อันนึงเป็นพหูพจน์ อันนึงเป็นเอกพจน์ เราสนใจตรงไหน เราให้ดูประธานตัวหลังนะคะ ประธานตัวที่ใกล้เคียงกับ verb ที่สุด ใกล้ verb ที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะบอกว่า Neither I or my children neither I or my children คำว่า my children ติดกับ verb ที่สุด เพราะฉะนั้นดูที่ my children เป็นหลัก my children เป็นพหูพจน์ ใช้ are นะคะ Neither I or my children are going to the party. Neither I or my children are going to the party. แต่ถ้าเกิดว่าเอา my children ขึ้นก่อนค่ะคุณผู้ฟัง Neither my children or I neither my children or I นะคะ เราจะใช้ is going to the party นะคะ ดูประธานที่ติดกับ verb เป็นหลักนะคะว่าประธานที่ติดกับ verb ประธานตัวหลังเนี่ยคือประธานตัวไหน เราจะเลือกใช้ตัวนั้นนะคะเป็นหลักในการดูว่ากริยาใช้กริยาเอกพจน์หรือพหูพจน์ และเช่นเดียวกันนะคะ ที่ผ่านมาเราพูดถึงประโยคบอกเล่าเนาะของ present continuous นะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถเปลี่ยนประโยคบอกเล่า ให้เป็นประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธได้เหมือนกัน ถ้าคุณผู้ฟังต้องการจะทำประโยคแต่งประโยคคำถามนะคะ คุณผู้ฟังก็ต้องนำเอา verb to be หรือว่า is am are เนี่ยมาไว้ข้างหน้าประธานค่ะ ย้ายมาไว้หน้าประธาน จากเดิมประโยคบอกเล่าอาจจะบอกว่า That boy is crying. That boy is crying. ย้าย is มาไว้ข้างหน้า Is that boy crying? Is that boy crying? เด็กผู้ชายคนนั้นกำลังร้องไห้อยู่หรือเปล่านะคะ ย้าย is am are มาไว้หน้าประโยค ก่อนหน้านี้เราพูดถึง present simple tense ต้องมีกริยาช่วย do does แต่โครงสร้างของ present continuous เนี่ยนะคะ มันมี verb to be อยู่ในตัวอยู่แล้ว ซึ่งทำหน้าที่เป็นกริยาช่วย ดังนั้นเราไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเติม เราไม่ต้องเติม verb to do นะคะ do does จะใช้กับ present simple tense เท่านั้น จะไม่มาปรากฏตัวอยู่ใน present continuous tense เด็ดขาดนะคะ That boy is crying เปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม Is that boy crying? แค่ย้ายมาไว้ข้างหน้าเท่านั้นเอง I am smiling. Are you smiling? They are having dinner. Are you having a dinner? แค่ย้าย is am are มาไว้หน้าประโยคนะคะ ก็กลายเป็นประโยคคำถามแล้ว และสำหรับประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคปฏิเสธเนี่ยเราก็สามารถทำได้ด้วยการเติม not หลัง verb to be ได้เลย ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องมีอะไรวุ่นวายยุ่งยากเลยนะคะ That baby is crying ก็เปลี่ยนเติม not เข้าไปค่ะ That baby is not crying. That baby is not crying. I am smiling. I am not smiling. They are having dinner. They are not having dinner นะคะ ง่ายมาก ๆ นะคะ แค่เติม not เข้าไปหลัง verb to be ก็สามารถเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคปฏิเสธได้แล้วนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนอย่างที่ครูแบมบอก โครงสร้างประโยคของ present continuous tense เนี่ยมันมี is am are หรือว่ามี verb to be อยู่แล้ว ซึ่ง verb to be เนี่ยมีคุณสมบัติเป็นกริยาช่วยนะคะ ดังนั้นการทำประโยคคำถาม หรือประโยคปฏิเสธนะคะจาก present continuous เนี่ยค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ไม่ซับซ้อนเหมือนกับ present simple tense จริงๆ แล้วเนี่ย tense แรกที่เราเรียนกันคือ present simple tense ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ tense ที่ง่ายเลย เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีข้อยกเว้นค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็มีกฎค่อนข้างเยอะนะคะ ใน present continuous เนี่ยนะคะ ประโยคที่ครูแบมบอกว่าประโยคคำถามเราย้าย is am are มาไว้หน้าประโยค การที่ประโยคคำถามลักษณะนี้เนี่ยมีกริยาช่วยอยู่หน้าประโยค มันมักจะถูกเรียกว่า yes no questions นะคะ yes no questions เพราะว่าการตอบคำถามของประโยคคำถามชนิดนี้เนี่ยเราจะต้องตอบด้วย yes หรือว่า no เสมอนะคะ เพราะว่าเขาถามว่า กำลังทำสิ่งนั้นอยู่หรือไม่ Are you smiling? กำลังยิ้มอยู่ใช่หรือไม่ ดังนั้นเวลาตอบเราจะตอบ yes หรือ no นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะถามคำถาม present continuous tense ที่เป็น WH question เราก็สามารถถามได้นะคะ อย่างเช่น What are you doing? What are you doing? กำลังทำอะไรอยู่ เวลาตอบก็กำลังทำนั่นกำลังทำนี่อยู่นะคะ โอเคคุณผู้ฟัง เป็นยังไงบ้างสำหรับ present continuous tense ยากไหมคะ จริง ๆ แล้วครูแบบมองว่า present continuous tense เนี่ยเป็น tense ที่ง่ายนะคะ อย่างที่บอกคือประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธเนี่ย การที่เราฟอร์มประโยคขึ้นมามันไม่ซับซ้อนเหมือนกับ present simple tense นะคะ แต่อย่างไรก็ตามการมองประธานของประโยคก็เป็นเรื่องที่สำคัญ มองว่าประธานของประโยคเนี่ยเป็นเอกพจน์หรือว่าพหูพจน์นะคะ แล้วก็ควรจะต้องใช้คู่กับคำกริยาแบบไหน เช่นเดียวกันกับ present simple tense เนาะ การมองเอกพจน์หรือพหูพจน์ของประธานเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นนกลไกหลักในการเลือกใช้กริยาเลยก็ว่าได้นะคะ ว่ากริยาจะอยู่ในรูปแบบลักษณะไหน จริงๆ แล้วทุกๆ tense ต่อจากนี้ การมองประธานว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ทุก tense เลยนะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นครูแบมก็จะย้ำเรื่อยๆ จะพูดถึงการดูประธาน การดูกริยา การไปคู่กันของประธานกับกริยา พูดบ่อยๆนะคะ เราเรียกลักษณะนี้ว่า subject verb agreement นะคะ subject verb agreement ซึ่งเป็น part ข้อสอบที่ยอดฮิตมากๆเลยของข้อสอบ TOEIC นะคะ อยากให้คุณผู้ฟังระวังตรงจุดนี้มากๆนะคะ โอเคสำหรับที่ครูแบมพูดทั้งหมดในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ moeradiothai.net นะคะ รวมไปถึงฟังซ้ำแล้วก็รับฟังตอนอื่นๆ ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ครูแบบอยากให้ไปฟัง present simple tense มากๆนะคะ tense นี้สำคัญจริงๆ สำหรับวันนี้ครูแบมขอลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ฟังแล้วเราพบกันใหม่กับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ